สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ 19 ของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะ แนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเรียงตามนั้น หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าในทางนั้นหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลย เรามาดูกันนะคะ แอดก็จะเริ่มที่ในทางของแอดเพชรเมืองดอกบัวนะคะ ซึ่งแอดได้มา 2 ฉบับนะคะ เป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นนะ แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองได้มา 4 ฉบับเหมือนเดิมนะ แนวทางของแอดคุณหญิงงามใจนะคะ เจ้านี้เป็นแนวทางใหม่นะคะ แนวทางของแอดหนุ่มราชเทวี แนวทางของแอดต้นไม้จ้านะคะ ซึ่งแอดได้มา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของแอดบุญมนัสซึ่งเป็นแนวทางล่างตรงนะคะ แนวทางของแล้วแต่ดวงซึ่งแอดได้มา 2 ฉบับนะ แนวทางของ เลข 2 ตัว 3 ตัวแอดนั่นนะคะ แนวทางเลขดับราชาเลขดับล่างแอดนั่นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับหลัก 10 บนเด็กภูไทยนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของคุณเพชรเมืองดอกบัวนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะที่แลนั้นเข้าใช่ไหม เข้า 942 ตัวตรงๆนะคะ แล้วก็เข้า 142 ตัวล่างตรงๆนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางบนล่างชุดเต็มนะคะใช่ไหมสำหรับงวดนี้นะคะ แนวทางบนล่างชุดเต็มแอดเพชรเมืองดอกบัวนะคะ ให้มาเนาะก็จะมี 03 83 50 56 35 80 46 84 43 45 04 13 24 72 61 52 63 74 95 แล้วก็ 15 นะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าชุดเต็มของแอดเพชรเมืองดอกบัวจะเข้าอีกไหมนะคะ เรามาต่ออีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางที่ แอดเพชรเมืองดอกบัวก็ให้ เป็นแนวทางอัดเน้นๆหนักๆนะคะ บนอัดอยู่ที่ 58383 นะคะ แล้วก็ล่างให้อัดอยู่ที่ 3443 นะคะ ให้หาลอตเตอรี่ไว้นะคะ ใครชอบจัดไปนะแนวทางของแอดเพชรเมืองดอกบัวนะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าที่เป็นชุดเต็มหรือว่าชุดเน้นนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ เรื่องสนามเมืองนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดได้มา 4 ฉบับ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนล่างชุด 16 ชุดกำลังดีนะคะ ให้มาก็จะมี 40 50 80 90 42 52 82 92 นะคะ 43 53 83 93 46 56 86 แล้วก็ 96 นะคะ แล้วเรามาดูฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือแอดนะคะ ก็จะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนล่างที่ตัดออกมา 6 หางเนาะก็จะมี 43 46 93 53 86 แล้วก็ 96 นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 3 ฝั่งซ้ายมือแอดนะคะ ก็จะเป็นแนวทาง ล่างเน้นๆ16ชุดกำลังดีนะคะให้มาก็จะมี 01 00 05 08 11 10 15 18 41 40 45 48 51 50 55 แล้วก็58นะคะแล้วก็ฉบับที่4ฟังความมือแอดนี้นะคะก็จะเป็นนางคางล่างเน้นๆตัดออกมา3หางนะคะก็จะมี51 50แล้วก็58นั่นเองนะคะเราก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ลักษณะเมืองจะเข้าหรือเปล่านะคะ ต่อที่แนวทางของ คุณหญิงงามใจนะคะต้องบอกว่าเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะคะแอดไปเจอมานะ เจ้านี้ไม่ทราบว่ามีใครตามหาอยู่ไหมแอดลงให้นะคะแอดเราไปเจอมาเลยนำมาแบ่งปันกันนะคะ ต้องบอกว่างวดนี้ให้แนวทางเลขเด่นอยู่ที่3นะคะแล้วก็ให้แนวทางชุด2ตัว3ตัวมานะก็จะมี38 35 58 39 98 95ระวังเบิ้ล33นะคะแล้วก็ชุด3ตัวก็จะมี538 938 953แล้วก็958นะให้แนวทางเม็ดเดียวคือ538 38นะคะงวดนี้ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้น ให้ตัวใหญ่ๆคือ94แต่ว่าแอดไม่ลงให้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้แอดลงให้เนี่ยจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับทางของคุณหญิงงามใจนะคะแอดนำมาแบ่งปันกันนะเรามาต่อที่แนวทางของ ใครคะ หนุ่มราชเทวีนะคะเจ้านี้นะคะก็แอดได้มาเป็นแนวทางชุด3ตัว2ตัวนะคะก็จะมี650 665 673 761 51 54 50 61 60แล้วก็64นะคะ เราลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะหนุ่มราชเทวีนะมีใครตรอไหมคะเจ้านี้เรามาต่อที่แนวทางของคุณต้นไม้จ้านะคะเจ้านี้นะคะแอดได้มา2ฉบับนะ ฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มนะคะงวดนี้ให้วิ่งรูดบนอยู่ที่5นะคะให้ชุด2ตัว3ตัวบนมาก็จะมี5 2 5 3 5 8 2 0 2 3 3 8 2 5 3 0 2 3แล้วก็6 5 2นะคะส่วนในทางล่างนะเด่น7นะคะแล้วก็ให้2ตัวล่างมาก็จะมี78 79 70 58 59แล้วก็50นะคะและฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางชุดตัดนะคะแนวทางบน ก็จะเด่นอยู่ที่3 5 กับ38นะรอง58นะคะส่วนชุด3ตัวก็จะมี2 5 3 5 3 8แล้วก็0 3 5นั่นเองนะคะส่วนแนวทางล่างนะคะก็จะมี7 8 7 0นะคะแล้วก็50ซึ่งเน้นสุดอยู่ที่78นะคะสำหรับงวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเข้า หรือเปล่าสำหรับแนวทางของ คุณต้นไม้จ้านะคะเรามาต่อที่แนวทางของแอดบุญมนัสนะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างเน้นตรงนะคะสำหรับผู้ที่เรานั้นเข้าใช่ไหมเข้า1 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะแอบไปได้49เข้าตัวกลับบนด้วยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มานะคะก็ ให้มาเป็นแนวทางล่างตรงๆนะคะ ก็จะมี 58 53 83 03 13 05 15 08 18 แล้วก็ 01 นะคะวันนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าแอดปุรมนัสแนวทางล่างจะเข้าอีกไหมนะ เรามาต่อที่แนวทางของแล้วแต่ดวงนะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดได้ลงไป1ฉบับแล้วใช่ไหมคะสำหรับ2ฉบับนี้เพิ่มเติมมานะคะ ฝั่งซ้ายมือนะ ก็จะเป็นแนวทางชุด บนล่างนะคะงวดนี้เด่น1นะคะแล้วก็ให้2ตัวบนล่างมานะคะ ก็จะมี 0 1 2 1 3 1 4 1 1 5 1 6 1 7 แล้วก็18นะคะ อันนี้คือเป็นแนวทางบนล่างชุด2นะคะเห็นไหม แล้วก็ฉบับที่2ฝั่งขวามือแอดเป็นแนวทางล่างนะคะงวดนี้เด่นอยู่ที่1กับ5นะ แล้วให้แนวทางชุด2ตัวล่างมาก็จะมี2 1 7 3 8 5 9 1 1 5 7 2 8 7 แล้วก็92นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ2ฉบับนี้นะคะและแต่ดวงนะ เรามาต่อที่แนวทางของ แอดนันนะคะ ซึ่งเป็นชุด2ตัว3ตัวบนนะคะ ให้มาชุด3ตัวเน้นๆนะ อยู่ที่251 261 291 295 296 แล้วก็256นะคะ รอง561 591 แล้วก็961นะคะ รองอีกทีนึงนะ972 971 981 982 271 281 285 286 แล้วก็185นะคะงวดนี้ก็บอกว่าให้วิ่งอยู่ที่2 1 แล้วก็9นะคะ แล้วให้ชุด2ตัวมาก็จะเน้นๆอยู่ที่59 52 51 92 แล้วก็91นะ รอง 61 71 81 62 72 แล้วก็82นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าสำหรับทางของแอดนันนะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดได้ลงในทาง2ตัวล่างไปแล้วนะ ต่อที่แนวทางเลขดับเริ่มที่แนวทางของราชาดับล่างแอดนันนะคะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นต้องบอกว่าให้ดับล่าง4ใช่ไหมหลุดนะคะหลุดคือไม่ผ่านนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะราชาดับล่างทุกหลักแอดนันนะคะให้มาคือ8นะ จะผ่านหรือเปล่าจะแก้มือได้ไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ และเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับหลัก10บนแอดเด็กภูไทยนะคะสำหรับคนที่แล้วนั้นให้ดับหลัก10บน4ผ่านไหมผ่านนะคะแล้วสำหรับในงวดนี้นะคะ เด็กภูไทยให้ดับหลัก10บนอยู่ที่9นะจะผ่านอีกไหมเราลุ้นกันนะคะใครที่ขอมาเลขดับนะคะแอดลงมาที่ท้ายคลิปนะคะสามารถที่จะกรองมาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะทุกๆแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอของเรานะถ้าชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดทำมาแบ่งปันนะคะ ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ